บีเอ่อ เสียงผู้หญิงคนนี้ก็พูดขึ้นมาเลย อันนี้เป็นเสียงที่จำติดหูขึ้นมาแบบ ทุกวันนี้ยังจำได้มันเหมือนเป็นเสียงลมเป่าเข้าหูเราอะ
อ๋อ อ๋อ
เขา ใช่ มาอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
มันเป็นเสียงอย่างนี้จริงๆค่ะเข้าหูแบบเต็มๆอะ
อ๋อ
ทั้งๆที่สวดมนต์ไล่ไม่ไป ต่อรองแล้วว่าทำบุญให้ไม่ไป แล้วก็ตอบมาด้วยประโยคนี้ค่ะ เป็นเสียงที่จำได้ทุกวันนี้มันเหมือนเสียงที่แบบคือเขาพูดมันเหมือนจะชัดก็ไม่ชัดอะแต่มันเหมือนเป็นลมที่มันเข้าหูแบบ ในขณะที่ความรู้สึกคือผมเขาก็ยังลากหน้าเราอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อุ้ย อืม
คราวนี้ก็แบบเริ่มกลัวละเพราะว่าต่อรองก็แล้วสวดมนต์ก็แล้วไม่ว่าจะบทไหนก็แล้วแต่กระท่อนกระแท่นก็แล้ว คือแบบเอายังไงดีทีนี้นึกได้ นึกขึ้นได้ว่าอ่ะเพิ่งกลับกลับบ้านมาคือบ้านที่ลำพูน